เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า
มาครับมาดูประเด็นที่เกิดขึ้นกับอเลช เอสปาการโรกับการแข่งขัน ที่ เซอร์กิตเดบาร์เซโลนากาตาลุญญากันหน่อยหนึ่งครับ เป็นสถานการณ์ที่ ก้ำกลืนมากนะครับสำหรับอเลชเพราะว่า ใครๆก็ไม่คาดคิดนะครับแล้วก็นี่คือการแข่งขันระดับสูงสุดของโลก ก่อนหน้านี้เคยเห็นนะครับในรายการ ซี ยู วี Moto ทู Junior นะครับในรายการ Asia Road Racing หรือรายการอื่นๆทั่วโลก ในฝั่ง World Superbike ในอดีตเคยมีมาแล้วนะครับในฝั่งของ บี เอส บี นะครับ British Superbike Championship ก็เคยมีมาแล้วแต่นี่กับ MotoGP ครับเกิดขึ้นกับ Aleix Espargaro ในการแข่งขันรอบ เข้าสู่รอบสุดท้าย ขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ในอันดับที่สอง ในการแข่งขันครับ อเลชเองต่อสู้กันกับรถแข่งจาก ดูคาติสองคันนะครับเป็นรถแข่งจากทีม Pramac Racing ครับ ตัวเขาครับก็สู้กันอยู่กับนี่ครับฮอเก้มาตินแล้วก็ โยฮันซาโก้อยู่หลายรอบมากนะครับ แล้วในทุกๆรอบก็แซงกลับคืนมาอยู่อันดับที่สองได้ตลอด การคว้าโพลในสนามนี้ก็ทำให้อาเลชเองเนี่ย ถูกจับจ้องว่าอาจจะเป็นผู้ชนะในในสนามนี้ก็ได้แต่พอออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องมาเหนื่อยในจุดนี้ครับ เขาพูดถึงโอกาสในการแข่งขันนะเขาบอกว่าเป้าหมายจริงๆคือต้องการสู้กับกวาตาโร่เพื่อเป็นผู้ชนะให้ได้แต่มันไปไม่ได้จริงๆครับก็ขอโทษทีม แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็มาเกิดขึ้นเนี่ยใน ในช่วง รอบสุดท้ายนะครับก่อนเข้าสู่ เนี่ยครับ พอเข้าสู่รอบสุดท้ายเนี่ยครับจังหวะที่อเลชเองนำรถผ่านเข้ามาปุ๊บกวาตาโร่วิ่งผ่าน ป้าย last lap นะครับ ซี จี last lap ขึ้นมาที่จอ แล้วอยู่ๆอเลช เอสปาการโร เข้ารอบสุดท้ายครับแล้วก็เบาคันเร่ง พอเบาคันเร่งปุ๊บ ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่ารถมีปัญหาหรือเปล่าโบกไม้โบกมือให้เป็นแฟนด้วย ทำท่าเหมือนเสียดายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วพอไปไปมาๆครับ พอกล้องจับมาที่ มาซิโม ริโวล่าครับทีมก็เสียดายครับว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้น ก็ท้ายที่สุดเป็นการนับรอบผิดพลาดครับเนี่ยเลสยังไม่รู้นะครับตอนนี้ แล้วพอเห็นคันอื่นๆกำลังขี่ไปต่อครับ เขามองเห็นในจอเนี่ย ทีมงานทำท่าเสียดาย แล้วตัวเขาเองก็หันไปเห็นว่าเอ้ย มันยังยังไม่จบการแข่งขัน ก็เลยต้องขี่ลุยต่อ ก่อนที่จะกลับมาจบการแข่งขันในอันดับที่ห้า โอ้โห ทีมอาพิเลีย ปวดหัวเลยครับเกิดอะไรขึ้นกับอเลช เอสปาการโรครับ นั่นคือการนับรอบผิดพลาดครับ ไล่ขึ้นมาท้ายที่สุดอเลชก็ทำได้ดีที่สุดคือจบการแข่งขันในอันดับที่ห้า ของคาตาลันกลางปีครับ นี่ครับอเลช เอสปาการโรอันนี้เป็นภาพเก่านะภาพในตอนที่คว้า pole มาได้ครับ ตัวเขาเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ ว่า race นี้เนี่ยคือมันเป็นสุดสัปดาห์ที่ที่ดีของเขาจริงๆนะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว ปัญหา กับจังหวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ยอมรับตามตรงว่า มันเป็นความผิดพลาดของเขาเองทั้งหมด ไม่เกี่ยวกับทีมเลยนะครับอเลชบอกว่า น่าเสียดายมากนะครับมันเป็นความผิดพลาดของผมเองครับต้องขอโทษทีมที่ ทำให้เรานั้นพลาดโพเดียม มันเป็นความผิดพลาดที่ยากจะยอมรับครับ ผมไม่มีเวลามองป้าย pit board ดังนั้นผมจึงใช้การมอง tower บอกรอบแทน เพราะว่าผมต้องการโฟกัสกับแฟนๆชาวสเปนของผมอเลชบอกว่า โดย ปกติในการแข่งขันสนามนี้นะครับป้าย pit board ของพวกเขาเนี่ยมันอยู่ใกล้โค้งหนึ่งมาก มันอยู่แบบเกือบจะโค้งหนึ่งเลยแหละนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเลยไม่มีเวลาที่จะมอง ทั้งสองอย่างพร้อมกันคือมองระยะห่างจากตัวเขากับฮอร์เก้มาตินที่อยู่ด้านหลังและจำนวนรอบ เขาก็เลย ใช้วิธีการนี้ครับคือ มอง pit board แค่เพียงระยะห่างของฮอร์เก้มาตินที่อยู่ข้างหลัง ศูนย์จุดหก วินาที อีกอย่างหนึ่งที่เขาใช้มองครับ เขาก็มอง tower เขามองเห็นว่าเป็น แอล หนึ่ง พอ แอล หนึ่ง ปุ๊บเขาก็เข้าใจว่า เหลือหนึ่งรอบ ก็คือรอบสุดท้ายแล้วนะครับนั่นคือรอบสุดท้ายแต่ว่าอเลสเองก็บอกว่า เออเขาลืมไปว่าในการแข่งขันที่บาร์เซโลนา รอบสุดท้ายมันจะต้องขึ้นว่าศูนย์เลขศูนย์ไม่ใช่เลขหนึ่ง ดังนั้นนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเขาเองนั้นยกคันเร่ง หลังจากที่ ผ่าน จุดที่ เชื่อว่า ผ่านการแข่งขันผ่านธงหมากรุกมาแล้ว หลายคนถามว่าทำไมถึง เขาไม่มองธงหมากรุก นั่นมันเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นต่อเนื่องหลายองค์ประกอบพร้อมๆกัน อย่างที่อเลช เอสปาร์กาโรเขาบอกแหละครับว่าเขาต้องการโฟกัสอยู่กับแฟนๆมากกว่า พอแข่งจบเห็นไหมครับ เขายกบกยกไม้ยกมือทักทายแฟนๆก่อนเลยนะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยในการแข่งขันหลายๆสนาม รวมถึงที่ไทยด้วย ธงหมากรุกมันจะอยู่ คนละจุดกับจุดสตาร์ทนะครับซึ่งเป็นการออกแบบในสนามใหม่ๆนะครับบางสนามก็มีการย้าย ย้ายเส้นชัยจากจุดสตาร์ทเนี่ยไปไว้อยู่ ออกจากโค้งสุดท้ายแค่เพียงนิดเดียวบางสนามเนี่ยเกิดมากำเนิดมาก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็จุดที่ยืนโบกธงหมากรุกเนี่ยมันจะอยู่บน stand ที่อยู่เหนือ track ในบางครั้งนักแข่งที่บี้กันอยู่นะครับก็โฟกัสอยู่กับการแข่งขันแล้วอาจจะไม่ได้มอง ขึ้นไปข้างบนมากนักหรือ เอาง่ายๆนะครับผมมองว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ ใช้คำว่า เลินเล่อ แล้วก็คิดว่าเนี่ยปักใจเชื่อแล้วว่ามันคือรอบสุดท้าย ท้ายที่สุดก็จบอย่างที่เห็นครับอเลชเองร้องไห้ครับพอจบการแข่งขันด้วยอันดับห้า ไม่สามารถที่จะขึ้นโพเดียมได้ทั้งที่เป็นสุดสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมของเขา คาเมโล เอสเปเรต้าก็เข้าไปปลอบใจถึง pit นะครับขณะที่ทีมงานแล้วก็ ทุกคนใน อาร์ พี ดี เองก็ปลอบใจเขานะครับว่าอืมมันเกิดขึ้นได้ นะครับ แต่ตัวของอเลชเองก็บอกว่า โอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีข้อผิดพลาดแบบนี้นะครับ นั่นก็เป็นประเด็นสั้นๆสำหรับอเลช เอสปาการโร กับเรื่องที่ หลายคนสงสัยว่า สรุปสาเหตุมันคืออะไรกันแน่นะครับทีมชูป้าย pit board บอกผิดเหรอไม่ใช่นะครับทีมชูป้ายบอกแล้วแต่ว่าอเลชเองไม่มีเวลามอง เอาง่ายๆแบบนี้คือเขาไม่มีเวลามองแล้วมอง pit board ได้แค่การบอกเวลา ระยะห่าง ของเขาแล้วก็มาตินแล้วไปมองเรื่องของจำนวนรอบที่เหลืออยู่ที่ Timing Tower ซึ่งการขึ้น Timing Tower ของสนามนี้นะครับจากการให้ข้อมูลของ Aleix Espargaro คือ ปกติสนามอื่นนะครับพอขึ้น แอล หนึ่ง นั่นเท่ากับว่านั่นคือรอบสุดท้ายนะครับแต่สนามนี้ต้องเป็น แอล ศูนย์ ต้องเป็นเลขศูนย์ ถึงจะหมายถึงรอบสุดท้าย ผมก็แปลกใจนะว่า คือเอาจริงๆอ่ะผมไม่เคยสังเกตยอมรับตามตรงว่า ไม่เคยสังเกต ว่า เอ่อการบอก การนับจำนวนรอบหรือว่าการนับจำนวนถอยเอ่อเขาดาวถอยหลังของของ Timing Tower ในแต่ละสนามเนี่ยมัน มันเหมือนกันไหมนะครับแต่พอพอมาได้ยินข้อมูลอย่างนี้เนี่ย ว่าอเลสเขาให้ข้อมูลแบบแบบนี้ สนามอื่นคือ L แอล หนึ่ง คือรอบสุดท้ายแต่สนามนี้ที่บาร์เซโลนาคือ แอล ศูนย์ ผมเองก็ ผมพยายามไปหานะหาดูรูปของสนามอื่นๆว่าเขานับรอบยังไงก็หาไม่เจอนะครับ อย่างในไทยเนี่ยไม่มี Time Tower ไม่มี Timing Tower ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะสร้างเมื่อไหร่ นะครับก็ใช้เป็นป้ายป้ายบอกรอบบริเวณ บริเวณแกนทรีวิ่งผ่านเส้นตัดเวลาแทน ซึ่งตรงนี้แหละก็เดี๋ยวมาติดตามประเด็นกันไปนะครับว่าอาเลสเองจะโยนความผิดหวังทิ้งไปแล้วก็เชิดหน้าขึ้นกลับมาต่อสู้ได้ในสนามหน้าอย่างที่เขาคาดหวังไว้ได้หรือไม่นะครับพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะครับพลาดแล้วก็คือพลาดเลย นั่นก็เป็น เรื่องราวของเอ่อ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า